ผม กด หยุดครับ
กดปิดเลย
กดปิดเนี่ย
ปิดอะไรก่อนปิดข้าวก่อน
ปิดตัวนี้ปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้นั่นแหละนั่นแหละให้หยุดก่อน
ข้าวมันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับผม
30 นาที
ปิด30 วิ30 วิ
อันนี้เราใส่ข้าวเต็มหมดแล้วนะ
ใส่ข้าวตามที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยนะ พอเครื่องดับเสร็จปุ๊บเราก็กดอบ เสร็จแล้วเราก็กดอบได้เลยครับ
กดลบเลยนะ แม่กูเลยกูต่อย ข้าวออก
อบข้าว
ข้าวตัวที่สอง
นั่นแหละ พอ กดให้มันมีเขียวพอใจเย็น แล้วดูไฟติดไหม
ไฟติด
ไฟติดแล้วนะไปดูข้างหลัง ไปดูตัวนี้ตัวทัตเตอร์ อ๋อผมตั้งไว้1 นาทีมันทำงาน1 นาทีมันจะทำงาน1 นาที
อ๋อ1 นาทีมันจะทำงาน
รอแป๊บหนึ่ง 1 นาทีมันจะทำงานแล้วก็ดูมัน50 วิ1 นาที เพราะว่าเวลาอบใหม่ๆเราไม่อยากให้ติดข้าวเลยไง ให้เอาคืออบใหม่ๆให้ข้าวมันแน่นก่อนไงให้ข้าวมันร้อนแล้วค่อยปล่อย
ฮะ
มาดูตรงนี้ก็ได้ถ้าไปนั่งเฝ้าเราดูตรงนี้ก็ได้ เราดูตรงนี้ก่อนว่าทำงานนี่
เออแล้ว
เขียวแล้วไปดูมันเขียวแล้วไปดูทำงานไหม
เดี๋ยวแล้ว
มันไม่ทำงานมันติด ตัวนู้นใช่ไหมเนี่ยแหละผมจะต้องมาช่วยตรงนี้แหละมาดูมันติดอะไร
ไม่ติด
มันติดเพราะว่ามันยังไม่ลื่นไง
มันเดียวแต่มันไม่ลื่น
ใช่เดี๋ยวผมจะเอาตัวผมจะช่วยมันนิดนึงตอนแรก
อ๋อ
เอาโทรศัพท์ผมไปด้วยอ่ะ เออแป๊บนึงนะ